โรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงกาฬ ขอนำเสนอผลการดำเนินการ ในฐานะโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ด้วย soft power โดยใช้นวัตกรรมพี่เลี้ยงหัวใจ ร่วมกับรูปแบบการบริหารบึงวิทย์โมเดล ได้วิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค เพื่อใช้ในการกำหนดนโยบาย พบว่าโรงเรียนตั้งอยู่ในชุมชนที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม คติความเชื่อ และภูมิปัญญาที่มีชื่อเสียง เช่น ภูลังกา ถ้ำนาคา ศาลปู่อือลือนคราช บึงโขงหลง เกาะดอนแก้วดอนโพ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงโขงหลง น้ำตกกินรี เป็นต้น และมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ มีศักยภาพสูงในการจัดการศึกษา จึงจัดหลักสูตร และจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา และบริบทของชุมชน จึงได้จัดการศึกษา โดยใช้ soft power ซึ่งเป็นอำนาจละมุน สามารถสร้างพลังดึงดูดความสนใจของผู้เรียน บริบทของสถานศึกษาและชุมชน เน้นส่งเสริมการท่องเที่ยว และการประกอบอาชีพ ส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ มรดกทางวัฒนธรรม รวมถึงสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย และตอบสนองความต้องการของผู้เรียนอย่างหลากหลาย โดยใช้สื่อและนวัตกรรมที่ทันสมัย ส่งผลให้ผู้เรียนบรรลุทักษะในศตวรรษที่ 21 กำหนดผ่านวิสัยทัศน์ พันธกิจและกลยุทธ์ของสถานศึกษา ได้การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วย Soft Power โดยใช้นวัตกรรมพี่เลี้ยงหัวใจ Heart Mentoring Model เป็นกระบวนการดำเนินงานตามขั้นตอน ร่วมกับนวัตกรรมบึงวิทย์โมเดล เป็นเป้าหมายของแต่ละขั้นตอน รูปแบบการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาแบบ 5 Step ดำเนินงานภายใต้กระบวนการบริหารตามวงจรคุณภาพของ Deming PDCA เป็นพื้นฐานในการพัฒนาระบบบริหารงานดังภาพ โดยมีแนวทางการดำเนินการดังนี้ ขั้นที่ 1 P Plan การวางแผน H Hear รู้ข้อมูลชัดแจ้ง ร่วมกับ B Brainstorming การระดมความคิดความต้องการจากผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย มีขั้นตอนดังนี้ วิเคราะห์สภาพปัญหา วิเคราะห์ชุมชน สำรวจค้นหาภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สนใจ จำแนก จัดกลุ่ม วางแผนพัฒนา วิเคราะห์หลักสูตร ศึกษาการดำเนินงาน โดยการกำหนดกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา นำแนวคิด Heart Mentoring Model พี่เลี้ยงหัวใจ มาใช้ นำทฤษฎีพัฒนาการทางจริยธรรมของโคลเบิร์ก มาใช้ในการวิเคราะห์ผู้เรียน และใช้เป็นพื้นฐานในการออกแบบกิจกรรม จัดกลุ่มผู้เรียนตามกลุ่มความสามารถ เพื่อให้จัดกิจกรรมได้สอดคล้องกับความสามารถของผู้เรียนแต่ละกลุ่ม ขั้นตอนที่ 2 E Exit แสวงหาวิธีการพัฒนา ร่วมกับ U Unity Power คือการสร้างพลังความเป็นหนึ่งเดียว E Ethic คือการปฏิบัติโดยยึดหลักคุณธรรม N Networking คือการเชื่อมต่อทุกภาคีเครือข่าย มีขั้นตอนดังนี้ ประชุมวางแผน ร่วมมือกับภาคีเครือข่ายต่างๆ ออกแบบการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียนแต่ละกลุ่มเป้าหมาย คำนึงถึงองค์ประกอบสำคัญ ได้แก่ Co-People คือความร่วมมือของทุกภาคส่วน Co-Process คือการปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงาน เพื่อการต่อยอดความสามารถเดิมให้สูงขึ้น การเสริมสร้างขีดความสามารถใหม่ จัดหาทรัพยากรในท้องถิ่น ขั้นที่ 2 D Do การลงมือปฏิบัติ ขั้นตอนที่ 3 A Activity จัดกิจกรรม โครงการ ร่วมกับ G Grow สร้างการเติบโตด้วยการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง มีขั้นตอนดังนี้ 1. ใช้กลยุทธ์จัดการเรียนรู้ประยุกต์กับการเรียนรู้ 6 กลยุทธ์ 2. เรียนรู้ในชุมชน ลงพื้นที่เรียนรู้จากชุมชนและสิ่งแวดล้อม 3. สะท้อนคิด สื่อสาร แลกเปลี่ยน เรียนรู้ด้วยกิจกรรมถอดประสบการณ์ กลยุทธ์จัดการเรียนรู้ประยุกต์กับการเรียนรู้ 6 กลยุทธ์ มีรายละเอียดดังนี้ 1.1 การให้บริการชุมชนเชิงวิชาการ จัดกิจกรรมบูรณาการ เพื่อรณรงค์เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมผ่านกิจกรรมต่างๆ กิจกรรมเสวนา งวกหลัง แหลหน้า คุณค่าบึงโขงหลง 1.2 การศึกษาความเป็นพลเมือง เน้นสนับสนุนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน จัดกิจกรรมบูรณาการในรายวิชาพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติม รายวิชาเลือกเสรี และกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆ เน้นบริบทชุมชนเป็นฐาน 1.3 การศึกษาด้านสิ่งแวดล้อม จัดทำโครงงาน 1.4 การเรียนรู้โดยใช้สถานที่เป็นฐาน จัดรายวิชาเลือกเสรีในหลักสูตร โครงงาน วิชาบูรณาการทักษะศตวรรษที่ 21 วิชาการศึกษาค้นคว้าอิสระ รวมถึงจัดการประกวดแข่งขันในวันสำคัญ ส่งผลงานจากการศึกษาค้นคว้าในพื้นที่เข้าร่วมประกวด 1.5 การเรียนรู้โดยการบริการ การเรียนรู้ศิลปะการแสดงทางวัฒนธรรมพื้นบ้าน เป็นตัวแทนในการแสดงในโอกาสต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา 1.6 การเรียนรู้โดยการใช้การทำงานเป็นฐาน กิจกรรมเสริมหลักสูตรฐานสมรรถนะทางวิชาชีพ ร่วมมือกับสถาบันอาชีวศึกษา เช่น มัคคุเทศก์ พานบายศรี และขันหมากเบง รำบวงสรวง พราหมณ์พิธี เป็นต้น ผู้เรียนสามารถนำไปประกอบอาชีพเพื่อหารายได้เสริมระหว่างเรียนได้ ขั้นที่ 3 C Check การประเมินผล ขั้นตอนที่ 4 R Refill ติดตาม เติมเต็ม ร่วมกับ W Win คือการให้รางวัลยกย่องอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้เกิด I Immune คือมีภูมิคุ้มกัน มีขั้นตอนดังนี้ 1. ประเมินผู้เรียนตามสภาพจริง 2. ใช้วิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย ขั้นที่ 4 A Action ขั้นตอนปรับปรุงและพัฒนา และขั้นตอนที่ 5 T Train ต่อยอด ต่อเนื่อง T Teamwork ทำงานเป็นทีม มีขั้นตอนดังนี้ 1. สะท้อนผลการประเมิน สู่การปรับปรุงและพัฒนาผู้เรียน ผลการดำเนินงาน 1. โรงเรียนมีการจัดการเรียนรู้ด้วย soft power 2. ผู้เรียนได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างรอบด้าน และหลากหลาย 3. ผู้เรียนได้พัฒนาศักยภาพให้เป็นเลิศทางด้านวิชาการ และทักษะอาชีพ ส่งผลให้ได้รับรางวัลอย่างหลากหลาย 4. ครูมีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้ soft power 5. ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ข้อเสนอแนะ รูปแบบการใช้ soft power ในแต่ละสถานศึกษาอาจมีความแตกต่างกัน การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วย soft power โดยใช้นวัตกรรมพี่เลี้ยงหัวใจ Heart Mentoring Model ร่วมกับรูปแบบการบริหารบึงวิทย์โมเดล จึงทำให้ผู้เรียนเก่ง ดี และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข